วัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะเช่นเคยค่ะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะและคุณพ่อค่ะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
พ่อค่ะเอ่อเราได้มีการ พูดเกี่ยวกับเรื่องของโรค ที่เกี่ยวกับตับนะคะพ่อมาแล้วสองโรคนะคะก็คือโรคเอ่อมะเร็งตับนะคะแล้วก็ตอนที่แล้วที่เพิ่งจบไปนะคะก็เป็นเรื่องของไขมันพอกตับนะคะหรือว่าตับแข็งนะคะซึ่ง
ไขมัน
เราก็ดูว่าโรคที่เกี่ยวกับตับเนี่ยก็ผู้สูงอายุก็เป็นกันเยอะนะคะแล้วทีนี้มีโรคเกี่ยวกับตับอีกโรคนึงนะคะเพราะที่ เราได้คุยกันไปนิดนึงครั้งที่แล้วนะคะซึ่งเราก็บอกว่าโรคเนี้ยมีคนพบเป็นกันมากเลยก็คือโรคเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
โรคนี้เป็นยังไงคะพ่อคะ
ไอ้โรคไวรัสตับอักเสบเนี่ยเอ่อ เป็น โรคที่เกิดจากการที่ มีเชื้อไวรัสเนี่ยเข้าไป ในตับทำให้เกิดการอักเสบของตับนะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะรู้ว่าไวรัสตับอักเสบเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเราควรจะรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ตับอักเสบได้นะ
ค่ะ
อันแรกก็คือ การติดเชื้อ จากไวรัสเนี่ยที่เราพูดแล้วนะ อันที่สองคือการดื่มสุราดื่มเหล้ามากๆกันก็ทำให้เกิดการตับอักเสบได้
ค่ะ
นะไขมันพอกตับที่เราพูดครั้งที่แล้ว ก็เป็นสาเหตุอีกอันหนึ่งนะหรือจากการที่ใช้ยาหรือสารพิษ ที่ไปทำลายตับเนี่ยก็ทำให้เกิด ตับอักเสบได้ทั้งหมดถ้าจะมีรู้สึกจะรวมกันเนี่ยประมาณสี่อย่างนะ
อืม
แล้ว
ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ตับอักเส่บเนาะค่ะ
ใช แล้วก็ ไวรัสที่ทำให้ตับอักเสบเนี่ยที่เราพบในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ห้าห้าชนิดนะ
ไวรัสตับอักเสบ
เราเราเรียกตามชื่ออักษร คือ A B C D และ E นะ
อืมมีห้าตัวเลยนะคะ
ห้าตัวแต่ละชนิดเนี่ยเข้าสู่ทางร่างกายเอ่อ
อืม
ไม่เหมือนกันนะแต่ก็คล้ายๆกัน บางอย่างก็เหมือนกันบางอย่างก็ไม่เหมือนกัน แต่นี่เรื่องมันยาวถ้าเราจะพูดคงไม่หมดในวันเดียวอะ A ถึง E เนี่ย
A B C D E
ใช่ไหมวันนี้เราจะพูดถึงตัวที่เราพบมากที่สุด
นะคะ
และเป็นปัญหามากที่สุดก่อน
ของเมืองไทยเนี่ยเนาะของของเมืองไทยก็คือตัวไหนคะพ่อ
ใช่ ที่เราพบมากที่สุดตอนนี้คือ เอ่อไวรัสตับอักเสบชนิด บี นะ
B วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง B กันก่อนเนาะ
ใช่
ค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อตับอักเสบชนิด บี เนี่ยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยล้านคนนะ
โหเยอะนะคะ
เออ
อืม
เมืองไทยนี่ก็ไม่ไม่น้อยเหมือนกันนะ พบถึง หกเจ็ด ล้านคนนะ
อืม
หรือประมาณสัก หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเลย
ค่ะ เยอะเลย
หนึ่งในหนึ่งในสิบเนี่ยไม่น้อยนะ นะพวกนี้จะเป็นตับอักเสบเรื้อรัง ซึ่งสามารถที่จะแพร่เชื้อได้ แล้วก็มักจะพบในคนที่อายุเกินสามสิบปีขึ้นไป นะ
แล้วไวรัสตัวเนี้ยค่ะ ตับอักเสบบีเนี่ย มันติดต่อทางไหนได้บ้างอะคะ
เอ่อตับอักเสบ A B C D E เนี่ยนะติดต่อได้ไม่เหมือนกันนะ แต่เราเราจะเน้นทางด้านของตับ B ก่อนใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ตับอักเสบ B เนี่ยจะติดต่อได้อันแรกก็คือทางเลือด หรือผลิตภัณฑ์ของเลือด ที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัส
เช่นอะไรบ้างคะ
เนี่ย เช่นจากที่การที่เราได้รับเลือดจากผู้อื่นเนี่ยนะ
อืม เวลาบริจาคเลือดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เช่น คนที่บริจาคเราเลือดไปให้เรามีเชื้อ
อืม
ก็ทำให้เราต้องติดไปด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะเพราะว่าทางสภากาชาดไทยได้มีการตรวจ
อืม ค่ะ
ก่อนรับบริจาค นะแต่ก็ก็ยังมีผู้ที่เคยรับเลือดมาก่อน
อืม
เอ่อเมื่อก่อนสามสิบปีที่แล้วเนี่ย
ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้ตรวจไวรัสตัวนี้เวลาที่เขาบริจาคใช่ไหมคะ
อย่าง เอ่อ
ก็อาจจะ
อาจจะมีเชื้ออยู่ได้
อ๋อ ก็อาจจะได้รับมาโดยบังเอิญเนาะ
เพราะฉะนั้นคนที่อายุเอ่อเกินสามสิบปีขึ้นไปเคยได้รับบริจาคเลือดก็ต้องระวังหน่อย
ก็อาจจะต้องไปตรวจ
ใช่
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือการสัมผัสกับเลือดหรือสารคัดหลั่งจากของ ผู้ที่ติดเชื้อ
อืม
เช่นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย หมอที่ทำผ่าตัดทำคลอดเนี่ยที่เจอกับเลือดเยอะๆเนี่ย
อืม
สามารถติดได้จากคนไข้ได้ง่าย
โออ๋อโอกาสเสี่ยงเนาะ
โอกาสเสี่ยง
ค่ะ
การสักนะคนไทยชอบสักนะ
อืม
เจาะหูฝังเข็ม นะ
ฝังเข็มนี่ก็น่ากลัวเพราะว่าคนคนไทยเดี๋ยวนี้ก็นิยมฝังเข็มกันเยอะเหมือนกันนะคะ
เข็มไม่สะอาดเนี่ยมีเชื้ออยู่
อืม
การใช้ มีดโกนโกนหนวดหรือใช้กรรไกรที่ติดเชื้อ
อันนี้ไปร้านตัดผมก็มีความเสี่ยงอื
และตัดผมเนี่ยก็เสี่ยงนะ
มค่ะ
น้ำลายนี่อาจจะติดต่อได้นะ ถ้ามีแผลในปากแล้วก็มีเลือดออกนะ
อืม
พวกที่ติดยาเสพติดใช้เข็มเข็มฉีดยาร่วมกันเนี่ย ก็พวกนี้ก็น่าติดได้
อืม
อีกเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
การที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆอะไรแบบนี้เนี่ยที่ไปเจอเอาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
คนที่มีเชื้ออยู่เนาะค่ะ
นะ เออ ที่สำคัญที่สุดสำหรับเมืองไทยก็คือการติดต่อทาง แม่ไปสู่ลูกในขณะคลอดเนี่ย นะ
อืม
เชื้อเนี่ยจะติดในขณะที่คลอดที่ ที่ทารกเนี่ยไปสัมผัสกับเลือดของแม่ ตอนคลอด
อืมงั้น งั้นแสดงว่าถ้าเกิดแม่แม่คนไหนตั้งครรภ์ก็ควรจะต้องเช็ค ตรวจก่อนไหมว่าว่ามีไวรัสตับอักเสบอยู่หรือเปล่า
ธรรมดาก็ตรวจอยู่แล้วแต่ถึงแม้จะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่
อ่า
ทารกหลังคลอดเนี่ยเขาก็ต้องให้วัคซีนป้องกันไว้ก่อน
อ่า
จะบวกหรือลบก็แล้วแต่
วันนี้ทุกคนก็เด็กๆทุกคนที่เกิดตอนนี้ก็ได้รับวัคซีนตัวนี้ป้องกัน
คือหลังจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นมาเนี่ย
อ่า
เด็กที่เกิดในเมืองไทยทุกคนเนี่ยนะจะได้รับวัคซีนป้องกันตับอักเสบ
ค่ะ อืมหลังคลอดเลยใช่ไหม
ทุกคนหลังคลอดทันทีเลย
อ่า
ภายใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ โอกาสที่ติดเชื้อเนี่ยไม่น่าจะมีหรืออาจจะมีก็น้อยมากไม่ถึง ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะพวกที่คลอดทางบ้านเนี่ยเยอะแยะไป ที่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะ แล้วก็ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
อืมอันนี้ต่างจังหวัดไหมในในในกรุงเทพไม่น่าจะมีแล้วอ่าค่ะ
ทางจังหวัดเยอะแยะ นะตามหมู่บ้านอะไรที่
อืม
การสาธารณสุขเข้าไม่ถึงนะ
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้ก็ทำให้เด็กเนี่ยติดเชื้อได้ นะ เด็กที่ในกลุ่มเนี้ยที่พูดมาเนี่ยคือปัจจุบันก็อายุก็สามสิบกว่าปีไปแล้วใช่ไหม
คือเกิดก่อนปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอ่าก็ก็ก็สามสิบได้ได้ละค่ะ
สามสิบห้าเอ่อ เอ่อก็ยังมีค้างนะยังคงค้างอยู่ที่ติดเชื้ออยู่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นท่านผู้ฟังผู้ใดที่อายุ สามสิบกว่าแล้วก็ยังไม่เคยตรวจ หาภูมิหา ภูมิคุ้มกัน
ก็แนะนำให้ไปตรวจใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ก็ควรจะไปตรวจซะ
อืม ค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้เวลาที่สมมติว่าเราบังเอิญไปได้รับเชื้อมาจากช่องทางไหนก็แล้วแต่ที่เมื่อกี้พ่อพูดไปอะค่ะแล้วอาการบ่งชี้ว่าเราไปรับเชื้อมาแล้วอย่างเงี้ยมันมีอะไรบอกได้บ้างอะค่ะ
เอ่อเมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายนะมันจะไปที่ไหนไปที่ตับมัน
มันพุ่งไปตับเลยเหรอคะ
โอ้ยปริที่ชอบตับมาก
อืมอืม
เข้าไปอยู่ในเซลล์ตับนะ
อืมค่ะ
เอ่อเข้าไปอยู่ในนิวเคลียสของตับเลย ไอ้ว่าไอ้เชื้อโรคอื่นๆเนี่ยสมมติว่าเวลามันเข้าร่างกายเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่เซลล์เฉย
ค่ะ
แต่ไอ้ตับอักเสบนี่มันมี คุณภาพพิเศษของมันนะ
อืม
นะมันเข้าไปอยู่ในนิวเคลียสเลย แล้วก็เกาะแน่นอยู่ นะที่เซลล์ของตับทำให้เกิดการอักเสบของตับ
อืม อื
นะเกิดอาการ
ม
แล้วแบ่งอาการเนี่ยได้เป็นเป็นสองระยะ
ค่ะ
ระยะแรกคือระยะที่มีการอักเสบเฉียบพลัน คือบางรายเนี่ยเมื่อได้รับเชื้อแล้วก็จะมีอาการ
ทันที อ๋อค่ะ
ติดเชื้อ มีไข้สูงคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ตัวเหลืองตาเหลืองนะ
อืม
ปัสสาวะเป็นสีเข้มเป็นสีคล้ายๆเหลืองส้มนะ แล้วก็มีการเจ็บบริเวณชายโครงด้านขวา นะตรงตรงที่ตับอยู่อ่ะ
อืม อันนี้ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมหลังจากที่เราได้รับเชื้อแล้ว
นี่ ไม่นานนะมีระยะฟักตัว
อืม อืมค่ะ
ประมาณสักสองสัปดาห์
อ๋อค่ะ
ระยะนี้ ถ้าตับถูกทำลายมากนะร่างกายอ่อนแอ ไม่แล้วก็ไม่มีภูมิต้านทานเนี่ย อาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงนะ แล้วก็ตับวายได้แล้วก็เสียชีวิตได้ แล้วก็แต่ว่าเราพบน้อยมากเลยระยะเฉียบพลันเนี่ย
อืม
ไม่ถึง คิดว่าประมาณร้อยละหนึ่งเท่านั้นเอง
อ๋อก็น้อยอืม
หลังจากเกิดอาการเฉียบพลันแล้วนะมันก็จะหายได้เอง ภายในประมาณสักสองสามสัปดาห์ มีเพียงสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ย ที่จะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรัง
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ตับอักเสบเรื้อรังเนี่ย เป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่ง นะคือภายหลังจากที่ติดได้รับเชื้อ เป็น ตับอักเสบเฉียบพลันแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อว่าหกเดือนแล้วยังไม่หายนะยังตรวจพบเชื้ออยู่ในร่างกายเนี่ย หรือมีอาการเล็กๆน้อยๆเป็นครั้งคราวเนี่ยเราถือว่า ตับอักเสบเกิดตับอักเสบเรื้อรังแล้ว
อืม
ซึ่งเราพบน้อยนะประมาณห้ารายในร้อยรายเท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่ก็คือจะหายแหละใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะหาย
อืมค่ะ
ที่สักห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีเชื้อตกค้างอยู่
อืม
นะ แต่นี้ถ้าหายนะร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นขึ้นมาเอง แล้วก็มีภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิตต่อไปเชื้อจะเข้ามาอีกก็เข้าไม่ได้แล้ว
อืม อ๋อนี่ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนป้องกันอะไรแล้วเนาะ
ไม่ต้อง
อ๋อถ้าใครเป็นแล้วเป็นแล้วก็มีเชื้ออยู่
เออ เออ
ค่ะ
แต่นี้มีผู้ป่วยบางรายเมื่อได้รับเชื้อแล้วเนี่ย ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่รู้ตัว
อืมค่ะ
ไม่เกิดอาการแบบเฉียบพลัน นะ
อืม
แล้วก็เข้าสู่ระยะเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวเลย หลังจากนั้นก็อาจจะมีอาการอักเสบบ้างเป็นครั้งคราวถ้าเผื่อร่างกายเราเนี่ยเกิดอ่อนแอหรือ ภูมิต้านทานของร่างกายของเราลดลง
อืมอันนี้น่ากลัวเนาะคือเป็นโดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้บางคนเนี่ยเป็นแล้วแล้วก็ มีไข้เป็นครั้งคราวนิดๆก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
แต่พอไปตรวจก็พบว่ามีเชื้อ
อืมค่ะ
เป็นพาหะไปแล้ว แต่นี้ในขณะที่เป็นตับอักเสบเรื้อรังเนี่ยไวรัสเนี่ยก็ยังคงอยู่ในตับนะ
อืม
อย่างที่พ่อบอกแล้วเข้าไปอยู่ใน นิวเคลียส
นิวเคลียสอ่าค่ะ
เหมือนไข่ก็มันเข้าไปอยู่ในไข่แดงเลย
อืมเขาก็ไปฝังตัวไว้เลยเนาะ
แล้วก็ทำลายตับไปเรื่อยๆตับก็มีหน้าที่สร้างเซลล์ตับขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืมอืม
เพื่อแทนที่ไอ้ไอ้เซลล์ที่ตายไปแล้ว
ค่ะ
ก็กลายเป็นการเรียกว่าเป็นการซ่อมแซมอะ
อืม
นะขณะเดียวกันที่ซ่อมอยู่เนี่ยก็มีพังผืดแทรกเข้ามา
อืม
ในเนื้อตับนะ นานๆเข้าก็กลายเป็นตับแข็ง
อื
อย่างที่เราพูดเรื่องเขาเขาที่อะไร
ม ครั้งที่แล้วเนาะเราก็พูดเรื่องนี้ไป
ตับแข็ง
ใช้เวลานานไหม
ประมาณสักเออสิบถึงยี่สิบปี
อืมก็ไปเรื่อยๆเลย
มันค่อยๆเป็นเรื่อยๆ
อืม
ก็อยู่ไปเรื่อยๆขณะที่ตับยังคงมีการอักเสบเรื้อรังอยู่เนี่ยไวรัสก็จะเข้าไปในเซลล์ตับ
ค่ะ
นะทำให้ มีการกลายพันธุ์ได้
อ่า
คือเมื่อเซลล์มันเข้าไปใน ในในตับแล้วเนี่ยมันไปเปลี่ยนลักษณะของเซลล์ตับเนี่ย
ให้ตับ
ให้กลายพันธุ์ พอกลายพันธุ์กลายเป็นอะไร
มะเร็ง
ก็กลายเป็นมะเร็ง
น่ะใช่
นะ โอกาสที่ตับจะกลายพันธุ์เป็นมะเร็ง เนี่ยก็ไม่ได้พบมากมายอะไรนะ
ค่ะ
ก็พบประมาณสัก ร้อยละห้าตอนนั้นนะ
อืม
และก็
ร้อยละห้าของคนที่เป็นเป็นอักเสบเรื้อรังมาอาจจะเป็นได้
แต่ใช้เวลานานเป็นสิบเป็นสิบปีเลย
อ่า อ่าอ่า เอ่อเจ้าตับอักเสบเรื้อรังเนี่ยค่ะมันแบ่งออกได้เป็นเป็นกี่กลุ่มอะคะพ่อ
ก็แบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะ
ค่ะ
กลุ่มแรกคือเป็นพาหะ นะคือมีเชื้ออยู่ในร่างกาย ค่าเอนไซม์ของตับเนี่ย ยังปกติอยู่นะส่วนใหญ่ก็ไม่มีอาการแต่สามารถที่จะแพร่เชื้อได้
คือเรา
ก็คนธรรมดาเนี่ย
อืมเราไม่รู้ตัวแต่เราเป็นพาหะ
ตรวจก็ไม่พบอะไรเลยแต่เป็นพาหะ
อืมนี่คือกลุ่มแรก
กลุ่มที่สองคือพวกนี้จะเป็นตับอักเสบเรื้อรัง
อ่า
นะคือไม่มีเชื้ออยู่ในร่างกาย นะเมื่อกี้มีเชื้อนะตอนนี้ไม่มีเชื้ออยู่ในร่างกาย
ค่ะ
ค่าเอนไซม์ของตับเนี่ยจะสูงผิดปกติ จะส่วนใหญ่จะไม่มีอาการ
อืม
แล้วก็จะไม่ติดต่อด้วย
อืม
นะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะพ่อว่าเราติดเชื้อ ไวรัสตับอักเสบบีแล้ว
อันนี้ทำได้ง่ายมากเลยนะโดยการเจาะเลือดนะ เช่นเราเจาะดูหน้าที่ของตับนะ ว่าตับเนี่ยทำงานปกติหรือไม่ โดยการตรวจเอนไซม์นะ ของตับ คือ เอ เอส ที หรือ เอ แอล ที นะ นะถ้าตับมีการค่าเอนไซม์เนี่ยสูงกว่าผิดปกติ ก็แสดงว่าเริ่มมีการอักเสบของตับแล้วต้องมีอะไรผิดปกติ นะ แต่ถ้าเผื่อว่า มันอักเสบรุนแรงเนี่ยบางทีค่าเอนไซม์เนี่ยอาจจะสูงถึงพันหรือสองพันหรือก็ได้
อืม
นะ และอันที่สองก็คือว่า เราสามารถตรวจพบเชื้อไวรัส อยู่ในร่างกาย นะ ว่ามีหรือไม่ เอ่อ
อันนี้ก็ดูจากเจาะเลือดเหมือนกันใช่ไหมคะ
เจาะเลือดเหมือนกัน
อ่า
ถ้าเผื่อมีเชื้ออยู่ในร่างกายเนี่ย เราจะตรวจพบว่าค่า เอช บี เอส เอ จี เนี่ยที่เป็นแอนติเจนเนี่ย
ค่ะ
นะ จะสูงกว่าปกติ
อื
จะสูงนะธรรมดาเราจะตรวจไม่พบหรอก
ม ค่ะ อืม
เขาเรียกว่า เอช บี เอส เอ จี นะอันนี้พูดง่ายๆก็คือตรวจหาตัวเชื้อมันเลย
ก็จะเจอตัวเชื้อมาเลยถ้าเกิดเป็น
แต่ว่าไม่ใช่ตัวเชื้อแท้ๆเป็นแอนติเจน
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
เออ แล้วอีกอันหนึ่งคือตรวจภูมิต้านทาน เมื่อกี้นี้ตรวจเชื้อตรวจดูว่ามีเชื้อไหม
อืม
แต่นี่ตรวจ
ภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทานเมื่อเชื้อมาเข้าสู่ร่างกาย
อืม
ร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา ภูมิต้านทานอันนี้ที่เราเรียกว่า anti เอช บี เอส คือ เอ่อถ้ามันเป็นบวกก็แสดงว่า คนนี้เคยได้รับเชื้อมาแล้ว นะ
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าเป็นบวกก็ถือว่าโอเคใช่ไหมก็เท่ากับว่าเรามีภูมิแล้ว
มีภูมิแล้ว
อ๋อร่างกายมีภูมิต้านทานค่ะอันนี้สำคนที่เคยเป็นมาแล้วอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าถ้าเกิดตรวจก็อาจจะเจอว่ามีภูมิต้านทานแล้วอืมค่ะ
นะ ใช่ อีกวิธีหนึ่งคือการเจาะเลือดหาค่า เอ เอฟ พี นะ เอ เอฟ พี ที่เป็นค่าที่เป็นตัวคัดกรอง มะเร็งของตับเคยได้ยินไหม
อืม
เวลาเรากลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งที่ไหนเราก็ตรวจเขาเรียกว่า ค่า ตับนะ ที่ผิดปกติ
อืมอันนี้คือตรวจ
ที่มีมีการเป็นกลายเป็นมะเร็งได้ นะ
แต่แต่อันนี้หมายถึงว่าตรวจแล้วสมมติเป็นมะเร็งที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ตับก็ตรวจค่านี้ได้เหมือนกันนะป่ะ
ธรรมดา ต้องไม่เป็นที่ตับ
อ๋อต้องเป็นที่ตับ
ที่อื่นก็เป็นได้แต่ว่าที่ตับจะขึ้นสูงหน่อย
อ๋อ เอ เอฟ พี นะคะอันนี้ก็เวลาสมมติไปตรวจ
เอ่อ อัลฟาฟีโตโปรตีน
อ๋อเวลาที่เราไปตรวจเลือดประจำปีอย่างเงี้ยตรวจร่างกายเขาจะตรวจให้อ๋อค่ะค่ะ
เขาจะตรวจให้ ใช่ แล้วนอกจากนั้นก็เป็นการตรวจอัลตราซาวด์หรือ เอ็มอาร์
อ่า
ไอ
อ่า
นะเพื่อจะดูลักษณะของตับนะ แล้วก็ตรวจไฟโบสแกนจำได้ไหม ดูความตึงของ
อืม
ที่ตึงของตับอะ
อ่า
ถ้าตับมันมีตับแข็งมากๆเนี่ยมันก็มีพังผืดเยอะ
ค่ะ
จงไฟโบสแกนเนี่ยก็ขึ้นสูง
อันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็คือต้องตรวจเลือดก่อนว่าไอ้ไม่ข้อบ่งชี้แล้วถึงจะมาตรวจตรงนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ แล้วก็เจาะตับดู
อืม
พยาธิสภาพเลย
แล้วเราจะป้องกันไม่ให้ไม่ให้ติดเชื้อนี้ได้ยังไงแล้วกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังมากๆเนี่ยมีใครบ้างอะคะ
กลุ่มที่พบมากที่สุดอันแรกก็คือเด็กเนี่ยที่คลอดจากมารดาที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่สัมผัสกับเลือดหรือสารคัดหลั่งเนี่ยนะ
นี่ต้องระวังเนาะเป็นกลุ่มเสี่ยง
พวกติดยาเสพติดที่เราพูดไปแล้วนะ
อืมค่ะ
พวกที่ได้รับเลือดก่อนปีสามสี่
สองห้าสามสี่
เพราะ สองสามห้าสี่
อืม
พวกที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อ ญาติพี่น้องที่เป็นตับอักเสบบี นะ โดยเฉพาะพี่น้องที่มารดาเดียวกันเนี่ย
อืม
คือแม่เขาเนี่ยเป็นตัวพาหะ
อื
แล้วลูกออกมาเนี่ย
ม
นะ
ถ้าใครเป็นสักคนหนึ่งคนที่เหลือเนี่ย
คนอื่นก็น่ากลัว
ก็ก็ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ
พวกที่สักตามร่างกาย
อ่าเมื่อกี้ที่บอกแล้ว
พวกเจาะหูอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
พวกที่ใช้อุปกรณ์ร่วมกันมีด
ค่ะค่ะ
กรรไกรอะไรเงี้ยนะ
อ่า
แล้วก็พวกที่คลอดก่อนปีสามห้าเนี่ย
อันนี้ก็ที่พูดไปแล้วเนาะ
ที่ ที่ยังไม่เคย
ยังไม่เคยตรวจมาก่อนใช่ไหมคะอ่าค่ะอันนี้ถ้าเกิดเป็นแล้วแล้วเรา จะรักษายังไงได้คะ
ถ้าเป็นแล้วนะ การรักษาเนี่ย ภายหลังจากที่ได้รับเชื้อแล้วนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอาการอะนะ หรือมีก็ไม่มากอะเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องรักษามันหายได้เอง
อืม
แต่ถ้าเป็นมากในระยะเฉียบพลันเนี่ยอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะถ้าเป็นมากๆนะ แล้วก็ผู้ที่เป็นตับอักเสบเรื้อรังเนี่ยแล้วก็มีเชื้ออยู่ในร่างกายเนี่ย นะจะต้องได้รับการติดตามอย่างสม่ำเสมอเพื่ออะไรอ่ะเรากลัวอะไร
กลัวเป็นมะเร็ง
กลัวมะเร็ง
อืม
คืออยู่เฉยๆคนธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
ตามไปเรื่อยๆ ปีเป็นสิบสิบปีบางคนสามสิบปีถึงจะกลายเป็นมะเร็งเราจะได้รีบรักษามะเร็ง
อืม
นะ แล้วถ้าเปิดในรายที่มีไวรัสตับอักเสบในร่างกาย
ที่ตรวจพบเจอ
แล้วก็แพทย์เนี่ย
อืม
เห็นว่ามันอาจจะเกิดอันตรายหรืออาจจะกลายเป็นมะเร็งตับได้เนี่ย ก็จะเป็นผู้พิจารณาเองว่าใครควรที่ได้รับยารักษา
อืม
นะ ก็ยาที่รักษาเนี่ย ก็มีทั้งยาฉีดยารับประทานนะ
ค่ะ
สำหรับตับอักเสบบีเนี่ยได้มีการรักษาด้วยยาเนี่ยมานานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลนะ แล้วก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆ แต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ มียาฉีดชนิดหนึ่งนะ ที่เป็นพวกอินเตอร์เฟอรอนเนี่ยนะ ที่เราใช้ ฉีด เข้าใต้ผิวหนังเนี่ยสัปดาห์ละครั้งเนี่ยนานปีหนึ่งปีเนี่ยพบว่าหายได้ประมาณสัก
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะ
โอ้แต่ต้องฉีดนานมากขนาดนั้นเลยเนาะสัปดาห์ละครั้งนานเป็นปีเลยนะอืม
ก็ เป็นปี แล้วก็พวกนี้แพ้ยามากแพ้คล้ายๆกับเคมีบำบัด มีรายงานว่า ถ้าฉีดครบสี่สิบแปดเข็มเนี่ยนะจะหายขาดได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
แต่ก็หนึ่งในสามของพวกเนี้ยก็ จะได้ผลดีพอสมควรแต่ไม่หาย อ่านอกจากนั้น
อืมดีขึ้นแต่ไม่หายอืมค่ะ
ดีขึ้น นอกนั้นก็มียารับทานนะ
ค่ะ
ยารับทานเนี่ยกินเอ่อทานวันละเม็ดนะ กินทุกวัน นะก็ ยาในพวกยาเม็ดเนี่ยจะเป็นยาที่ต้านเชื้อไวรัส
ต้องกินนานไหมคะ
คือฆ่านานกินไปเรื่อย
อืมกินไปเรื่อยเลย
หยุดเมื่อไหร่ก็ขึ้นอีก
อ๋อ
แต่ยาฉีดนี่เป็นยาที่กระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานมันจะต่างกันตรงนี้นะ
อ๋อค่ะ
ไอ้ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยเป็น เชื้อที่รักษาได้ยากมากอย่างที่พ่อพูดแล้วว่าเนื่องจากมันแอบเข้าไปอยู่ในนิวเคลียสของ
ตับ
ของเซลล์ของตับ
อืม
นะยาจะเข้าไม่ถึง เพียงแต่ว่ามันยับยั้ง ไม่ให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะแต่ไม่สามารถทำให้เชื้อหมดไปได้นะ
อืม
ต้องตรวจติดตามระยะระยะระยะ
อืม
ตามเพื่ออะไรเพื่อดูว่าเป็นมะเร็งหรือยัง
อืมอันนี้ก็ก็ต้องติดตามนะคะอันนี้ก็ประมาทไม่ได้เลยนะ
นะ
แล้วไม่ว่าจะแบบยาฉีดหรือยากินเนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ที่พ่อพูดว่ามันไม่หายแล้วแล้วคุณหมอก็จะรักษาไปทำไมคะ
เรามีเป้าหมายการรักษาเหมือนกันนะอันแรกก็คือเพื่อยับยั้ง การถูกทำลายของตับเนี่ยจากเชื้อไวรัส
ค่ะ
นะ ป้องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตับแข็งตับวายหรือไม่ให้เกิดมะเร็งตับ ใช่ไหมถ้าเราไม่ให้มันก็ไปมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นการลด อัตราการเสียชีวิตลงได้ด้วย นะ นี้ถ้าเผื่อเราได้รับการรักษาเนี่ย ปริมาณเชื้อมันลดลงนะหรืออาจจะหมดไปจากร่างกายร่างกายก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองขึ้นได้มากขึ้น ถามว่า ถ้าให้ยาไปเนี่ยโอกาสหายขาดมีไหมยาก
อื
นะแต่อย่างน้อยสุดก็
ม คุมไว้
ให้ ให้ร่างกายมีระยะพักซ่อมแซมตัวเอง
อืม
เชื้อไม่เพิ่ม
สร้างภูมิคุ้มกัน
ไม่เกิดตับแข็งตับ
อืม
มะเร็งตับอะไรนะ
ค่ะอืมค่ะ เดี๋ยวนี้นี่ได้ยินว่ามีวัคซีนที่เขาป้องกันไวรัสตับอักเสบได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วใครควรจะต้องฉีดบ้าง
ผู้ที่ควรได้รับวัคซีนนะก็ได้แก่หนึ่งทารกแรกเกิดใช่ไหมภายในสิบสอง ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อกี้ที่พ่อพูดไปแล้วอืม
เด็กวัยรุ่นน่ะที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ย นะ
อืม
ส่วนมากพวกนี้อายุก็ประมาณ
สามสิบ
สามสิบขึ้นไปนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่เป็นผู้ติดเชื้ออยู่บ้านเดียวกันอะไรนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บุคคลทางการแพทย์เงี้ย
พวกนี้ควรฉีดหมดเลยอืม
ผู้ที่เข้าเดินทางเข้าในพื้นที่ระบาดบ่อยๆนะ
อืม
ผู้ที่เป็น โรคไตเรื้อรังนะที่ต้องฟอกเลือด
ค่ะ
นะหรือผู้ที่ต้องได้รับเลือดบ่อยๆเนี่ย
อืม
เช่นเป็นโลหิตจางอะไรอะไรหรือเป็นมะเร็งอะไรนะ
พวก เป็นมะเร็งเม็ดเลือดที่ต้องได้รับเลือดบ่อยๆก็ควรจะต้อง
พวกรักร่วมเพศเนี่ยนะ
อืม
พวกที่ฉีดยาเสพติดเข้าเส้นร่วมกันเนี่ย
อืมแล้วทีนี้มันต้องฉีดบ่อยขนาดไหนคะวัคซีนเนี่ย
วัคซีนเนี่ยนะถ้าเด็กแรกเกิดเนี่ย ก็ฉีดคล้ายๆกับผู้ใหญ่อะคือสามเข็ม นะเข็มแรก
สามเข็ม
คือหลังคลอดทันหลังหลังคลอดนะ
ค่ะ
ทันทีแล้วอีกเดือนหนึ่งเข็มหนึ่งแล้วก็เดือนที่หกก็อีกเข็มหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็เว้นหนึ่งเดือนหกเดือนเหมือนกันอย่างนี้ไหมอ๋อค่ะ
เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะมีภูมิคุ้มกัน ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะ แล้วก็อยู่ไปได้ตลอดชีวิตเลย หลังจากฉีดแล้วเนี่ยก็ควรจะได้รับการตรวจเพื่อยืนยันอีกทีหนึ่งก็ได้ นะ แต่ถ้าเผื่อว่า
มีภูมิไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีภูมิก็ก็ต้องอาจจะต้องฉีดใหม่
อ่า อ๋อแต่จริงๆแล้วคือถ้าฉีดในสามเข็มที่ต่อกันนี้ก็อยู่ได้ตลอดเลยเนาะอืมค่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบบีนะคะซึ่งคนไทยเราก็เป็นกันมากนะคะทั่วโลกก็เป็นกันเยอะเลยนะคะแล้วก็มีอันตรายพอสมควรเลยเพราะว่ารักษาได้ยากแล้วก็อาจจะส่งผลต่อตับเนาะในอนาคตว่าอาจจะเป็นมะเร็งนะคะทีนี้เรายังมีไวรัสตับอักเสบอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวอะไรคะพ่อ
ตลอดชีวิตเลย ไม่ใช่ตัวนึงอะสามตัว
อีกสามตัวอ่าแล้วเราพูดอ่าต่อต่อค่ะ
นะ V A C D E
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเรามาพูดครั้งหน้าเราพูดตัวไหนต่อดีคะพ่อ
ก็ คงสั้นๆนะไม่ยาวหรอก
อ๋อที่เหลือเนาะทั้งหมดเลยนะคะ
มันคล้ายๆกัน
ค่ะท่านผู้ฟังอย่าลืมติดตามฟังนะคะไวรัสตับอักเสบนะคะยังมีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เอ่อเป็นความรู้ที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับทุกคนด้วยเนาะไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้สูงอายุนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะก่อนกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะมาคุยกันเรื่องตับอักเสบกันอีกทีนะคะพ่อ
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ